สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ เรื่องชวนหัวเรื่องขำขันของสมเด็จพุฒาจารย์โตแห่งวัดระฆังนะ เพื่อนๆก็อาจจะ รู้จักอยู่แล้วฮะเพราะว่านักสะสมพระ ที่เริ่มสะสมพระหรือว่าสะสมกันอยู่แล้วหรือว่าเซียนพระ ก็ต้องรู้จักสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะฮะก็ท่านก็มีวัดปฏิบัติ อยู่มากมายตั้งแต่ สมัยท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะฮะก็มา มรณภาพใน รัชกาลที่ห้าก็เป็นสมเด็จห้าแผ่นดินก็ ท่านก็มีเรื่อง ราวแบบขำขันอยู่มากมายที่ว่าเป็นแบบเรื่องขำขันของสมเด็จโต หรือว่าที่เขาเรียกว่าขัวโตนะฮะ ก็ก่อนที่จะไป ไปฟังเรื่องขำขันนะผมก็จะมา บอกว่าบอกกับเพื่อนๆว่าสมเด็จโตมีคาถาชุดหนึ่งที่ท่าน ท่องพร่ำบ่นประจำตั้งแต่ท่านเป็นสามเณร ชินบัญชรนำมาที่หลังนะฮะจะมีคาถาอยู่ชุดหนึ่งฮะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าท่านท่อง คาถาอะไร แล้วก็ท่านก็ถือยึดติดอยู่ว่าคาถาเนี้ยเป็นคาถาที่วิเศษมากนะฮะครับ เดี๋ยว ครับคาถา ที่สมเด็จพุฒาจารย์โตท่าน ได้ พร่ำบ่นภาวนามาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรยันเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง ก่อนที่จะมีชินบัญชรในสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะถ้าผมท่องให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆจะร้องอ๋อเลยว่า เพื่อนๆได้ยินมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่รู้ว่านี่คือคาถาหรือว่าบทภาวนาที่วิเศษวิเศษที่สมเด็จโตท่านได้กล่าวไว้ใน พุทธมีจะมีหนังสือประวัติที่เขียนไว้ว่า เป็นแบบคาถาคู่ตัวของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะท่านได้ พร่ำบ่นคาถาบทนี้อยู่ตลอดเวลาเลยฮะไม่ว่าจะท่านจะเดินไปธุดงค์ที่ไหนหรือว่าจะทำอะไรฮะก็คือให้ทำอย่างเงี้ยก็คือท่านจะทำอย่างเงี้ยก็คือท่องนะโมสามจบทั่วไปเนี่ยฮะก็คือนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะครับแล้วก็ท่านก็ท่องพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติธัม ยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิแค่นี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆเคยรับศีลที่ไปทำบุญมา พระก่อนที่พระท่านจะให้ศีลจะต้องท่องต้องต้องให้เราท่องบทนี้ก่อนใช่ไหมฮะ สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านได้กล่าวไว้ว่า คาถาบทนี้หรือว่าบทสวดบทนี้ก็คือการรำลึกถึง พระพุทธพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์แล้วก็ รำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะก็คือเป็นเป็นบทคุณวิเศษนะภูตผีปีศาจไม่ได้ ไม่สามารถก้ำก่ายอะไรท่านได้นะฮะ แล้วก็มาอยู่ พอลง แล้วก็เดี๋ยวจะ เริ่มแล้วนะก็คือช่วงที่ สมเด็จโตเรียนวิชากับ ขวตาแสงที่ สิงห์บุรี ก็ สิงห์บุรีนครสวรรค์เนี่ยอะไรเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้ก็เรียนวิชาจากขวตาแสง ก็หลังจากนั้นก็พอสำเร็จแล้วก็ มาท่านมาที่แบบเป็นมีชื่อเสียงมากก็คือในรัชกาลที่สอง ซึ่งท่านทรงพระองค์ทรงโปรด สมเด็จพุทธจารย์โตมากเลยขัวโตตอนนั้นยังเป็นแค่พระภิกษุธรรมดานะฮะแล้วก็หลังจาก รัชกาลที่สองสวรรคตไปแล้วก็ สมเด็จพุทธจารย์โตก็ได้ ปลีกวิเวกหายไปประมาณเป็นเวลาประมาณสักยี่สิบ ยี่ห้ายี่ยี่ห้ายี่หกปีนะหายไปจนมาถึงรัชกาลที่สี่ก็ได้ยินชื่อเสียงมากแต่ก็ตามหาหายังไงคะ พอเจอพอเจอสมเด็จพุทธจารย์โต ก็เปลี่ยนเป็นรูปโน้นรูปนี้เปลี่ยนโตเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนรูปร่างไปตลอดเลยก็คือไม่สามารถจับได้รัชกาลที่สี่ท่านก็ ส่งส่งกิ้วมาก กิ้วโมอะไรวะขัวโต นี่ ฉันเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะเนี่ย จะพบ จะพบท่านสักครั้งนึงก็ยากเย็นแสนเข็ญก็เลยมีพระราชพระราชโองการเลยแต่งตั้งเลยฮะ แต่งตั้งแล้วก็มี ของพระราชทานมาเลย ในปีนั้น ไม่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 ระบุพศนะก็ พอตั้งแต่งตั้งสมเด็จพุทธจารย์โตให้มาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังครับเพื่อนๆ ก็มีของพระราชทานก็คืออัฐบริขารอะไรแล้วแต่ตาแต่งตั้งอะไรแล้วแต่ สมเด็จพุทธจารย์โตทำนี้ฮะ ก็คือเอา ของพระราชทานน่ะ ใส่ลงไปใน ในในในจีวรวางไว้แล้วก็ใส่ในจีวร ใส่ในจีวรแล้วก็มัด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 แล้วก็เดินลากไปเลยฮะเดินลากไปตั้งตั้งแต่ที่ท่านอยู่อ่ะ เดินมาถึงหน้าวัดระฆังก็ปักพูดไปเรื่อยว่าในหลวงท่าน ในหลวงท่านคือพระเจ้าแผ่นดินท่านแต่งตั้งให้มาเป็นเจ้าวาดละ เจ้าวาดวัดระฆังในตำแหน่งที่ ชื่อ อะไรนะพระคุณกิติ พระธรรมกิติเออ ขออภัยครับคือพระธรรมกิติ ก็ท่านก็ตะโกนไปเรื่อยว่าพระเจ้าแผ่นดินแต่งตั้งท่านเป็นเจ้าวาดวัดระฆัง ในยศพระธรรมกิติลากไปเรื่อยกงเกงกงเกงกงเกงของเพื่อนๆนึกภาพบอกว่าอาตาบริขารหรืออะไรต่ออะไรแต่ห่ออยู่ใน ห่ออยู่ในจีวรแล้วก็เดินลากไป <laughs> ก็ชาวบ้านก็แตกตื่นงง ขัวโต้ทำอะไรวะ <laughs> แล้วก็ ขำ ก็เป็นเรื่องที่ขบขันแล้วก็พูดคุยกันฟ้างฝ่างใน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 ช่วงนั้นมากนะฮะ แล้วก็พอท่านมาเป็นเจ้าวาดวัดระฆังเป็นเจ้าวัด ก็ ท่านก็ยังบิณฑบาตนะทั้งๆที่ท่านเป็นเจ้าวาดนะฮะไม่บิณก็ได้ฮะแต่ว่าท่าน ท่านก็ออกบิณฑบาต แล้วก็มีพระลูกวัด เดินตามท่านไปด้วยฮะถ้าพระเป็นสมัยสมัยก่อนเนี่ยพระก็จะไม่มากเท่าไหร่อะก็ก็จะแยกไปว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกแยกกันไปแล้วก็เดินกันเดินกันเป็นเป็นเป็นกระบวนเป็นสายไป ท่านก็สังเกตมาหลายวันแล้ว มีอยู่กุฏิอยู่กุฏิหนึ่งซึ่งไม่เคยออกมาเลยหลวงตาท่านองค์เนี้ยไม่เคยออกมาเลย ออกมาจาก กลับไปบิณฑบาตเลยท่านก็เลยถามพระลูกพระลูกวัดว่า หลวงตาท่านเนี้ยเป็นอะไรที่ไม่ออกมาท่านชื่ออะไร พระลูกวัดว่าอ๋อหลวงตาสายแล้วขอรับ ท่าน ไม่ค่อยออกมาบิณฑบาตท่านก็จะนอนตื่นสายตลอดนะบิณฑบาตไม่ทัน สมเด็จพระอาจารย์โตท่านก็ถามว่า หลวงตาท่านองค์เนี้ยท่านชื่อหลวงตาสายใช่ไหมจ๊ะ ก็พระลูกวัดบอกไม่ใช่ครับ ไม่ใช่หลวงตาชื่อหลวงตาสายแต่ว่าเนื่องจากท่านไม่บิณฑบาตไม่ได้ก็ ไม่ค่อยไม่เคยบิณฑบาตก็เลยเรียกว่าหลวงตาสายจริงๆหลวงตาองค์นี้ชื่อหลวงตาอยู่ฮะ ก็ หลวง สมเด็จพระอาจารย์โตก็ไม่ได้พูดอะไรก็ออกไปบิณฑบาต ตามปกติแต่ว่าพอกลับมาในวันนั้นนะฮะ ท่านก็ไม่รู้ท่านคิดอะไรกุศลกุศโลบายอะไรสักอย่างก็คือในช่วงเพลนะฮะก็เอาสำรับอักขาวหวานที่ไปบิณฑบาตมามาวางไว้หน้ากุฏิ หลวงตาสายหรือว่าตรงหลวงตาอยู่เนี่ยเต็มเลย วางไว้เต็มแล้วแล้วก็ แล้วก็ ให้เณรตีกองเพลพอตีกองเพลเอากองเพลมาวางไว้หน้ากุฏิเลยนะหน้ากุฏิหลวงตาอยู่เนี่ย ตีดังสนั่นเลย หลวงตาอยู่กำลังนอนนอนอยู่ตกกระจายตื่น โวยวายโวยวายใครกล้ามาลบเหลี่ยมอะไรอะไรหน้ากุหน้ากุฏิท่านวะ พอเปิดมาเห็นสมเด็จท่านอะสมเด็จพระอาจารย์ท่าน นั่งอยู่แล้วก็ นิมนต์บอกนินิมนต์ สมเด็จพระอาจารย์ท่านเป็นพ่อพูดจ้าจ๋าก็คือสมเด็จ ก็นิมนต์ หลวงตาอยู่มาฉันเพลด้วยกันนะจ๊ะ ฉันเอา อาหารข้าวหวานมาวางที่หน้ากุฏิพ่อแล้ว ก็นิมนต์มานิมนต์มา หลวงตาอยู่ก็โอ้โหระดับสมเด็จ เจ้าอาวาสเลยเป็นสมเด็จนะฮะ ชั้นสมเด็จเลยมาถึงขนาดหน้ากุฏิเลย ก็ทำอะไรไม่ถูกก็ห่มจีวรมาแล้วก็กราบท่าน กราบท่านแล้วก็ฉันเพล พอผลปรากฏว่าพอวันรุ่งขึ้น หลวงตาอยู่ก็ตื่นแต่เช้ามืดเลยตื่นตะกอนไข่เลยตีสี่ตีห้าแล้วมาดักรอเลยรอว่าสมเด็จท่านจะออกบิณฑบาตตอนไหนแล้วท่านก็ย่องย่องย่องมาอยู่ท้ายกระบวน ก็ในเรื่องนี้ก็ในวัดเขาก็ว่าขบขันสมเด็จท่านมี วิธีจัดการพระลูกวัดท่านโดยแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นเลยฮะ ครับก็มีอยู่คราวหนึ่งฮะ ก็ สมเด็จท่านก็คิดจะลองใจ
ในสมัยนั้นยังสวยกอขอ
พระลูกวัดของท่านนะท่านก็เลยให้พระ
กอขอ
พระกเนนลูกวัดท่านน่ะก็ไปหาผักบุ้ง ไปเก็บผักบุ้งตามทุ่งนาก็ แต่ท่านเน้นย้ำเลยนะให้ให้ถกมาทั้งเถาเลยถกมาทั้งเถาเลยนะ ก็เอามา สมเด็จท่านก็บอกว่าวันนี้ฉันจะ แกงส้มถวาย พระ ทั้งวัดให้ได้ฉันกันนะจ๊ะท่านก็ท่านก็พูดแบบเสียงแบบแบบ อ่อนหวานอย่างเงี้ย เหมือนเดิม แล้วก็พระคเนนก็ไปไปเก็บ เก็บผักบุ้งอ่ะแล้วก็ถกมาทั้งเถาตามคำสั่งท่านเลยฮะมาถึงท่านก็ล้างจนสะอาด ล้างแบบไม่มีขี้ดินขี้โคลนอะไรเลยฮะ แต่ว่า น่าแปลกอย่างคือทั้งรากทั้งใบทั้งดอกอะไรต่ออะไรเนี่ยท่านไม่ได้ลิดลานออกไปเลย ท่านก็หั่นหั่นหั่นเสร็จแล้วก็ทำทำการแกงส้มด้วยด้วยตัวท่านเองนะฮะ แกงเสร็จก็ ตัก ตักขึ้นมาให้เณรน่ะเอาไปวางในสำรับเพื่อถวาย ถวายเพลกับกับพระลูกวัดวัดระฆังนะฮะก็ พอฉันเสร็จ สมเด็จท่านก็ถามว่าเป็นไงจ๊ะฉันแกงส้ม รสชาติอร่อยใช้ได้ไหมจ๊ะ ไหมจ๊ะ ท่าน พระ หนุ่มพระหรือว่าพระลูกวัดทั้งหลายเนี่ย ก็ด้วยความเกรงใจนะสมเด็จท่าน ลงมือทำเองถวายพระก็เลยพูดแบบว่า ก็ พูดก้อมแก้มก้อมแก้ม ก็ก็ก็พอท่านได้ก็รับ ก็รสชาติก็ใช้ได้ก็รับ อร่อยดีขอรับ ก็ถามสมเด็จท่านก็ถามไปจนไปเจอหลวงตาท่านหนึ่งนะ หลวงตาองค์หนึ่ง ถามถามว่าเป็นไงจ๊ะวันนี้ฉันแกงแกงส้มถวายเพลรสชาติอร่อยดีไหมจ๊ะ สมเด็จท่าน ก็ถาม หลวงตาท่านองค์นี้ไปหลวงตาองค์นี้บอก ให้หมาให้หมากินหมาให้พูดแบบภาษาพ่อขุนรามเลยให้หมาแดกหมายังไม่แดกยังมาให้พระฉันพระจะฉันได้ยังไง พอสมเด็จท่านได้ฟังได้ยินนี้ท่านก็ยิ้มแล้วก็ล่อล่าแล้วก็ตบเข่าผางเลยแล้วบอกว่า <laughs> วัดทั้งวัด มีพระจริงอยู่องค์เดียว <laughs> ที่กล้าพูดความจริงครับ ก็เป็นเรื่องที่แบบขบขัน กัน ในหมู่วัด ระฆังหรือว่าพระเณรที่อยู่ ที่จำพรรษาอยู่ที่นั่นนะแล้วก็มีอยู่คราวหนึ่งสมเด็จท่านสร้าง เริ่มสร้างเริ่มสร้างสมเด็จวัดระฆังนะสมเด็จที่โด่งดังทุกวันเนี่ยสมเด็จชิ้นฟักของวัดระฆังเนี่ยก็ สร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าฮะพศสองพันสี่ร้อยเก้า ก็เริ่มสร้างก็ก่อนจะสร้างก็เริ่มรวบรวมมวลสารนะฮะมวลสารที่ว่าท่านจะลบ เขียนกระดานชนวนแล้วก็ลบเป็นพวกตีสิงเห พวกอิทธิเจปัทมังอันนี้ส่วนสำคัญนะฮะที่เป็นเป็นส่วนผสมของเป็นผงที่ส่วนผสมของสมเด็จวัดระฆังนะฮะแล้วก็ ก็เลยไปถามก็เลยไปบอกว่าพระพระอุปถากของ สมเด็จโตน่าจะเป็นหลวงปู่ภูฮะก็เลยถามว่าท่านภูได้รวบรวมได้มากขนาดไหน หลวงปู่ภูก็บอกว่าท่านน่ะจะเอาผงใบลานใบลานใบลานกันเทศเนี่ยมาเผา เผาแล้วก็เอาเศษผงเศษ ผงเถ้าเนี่ยเอามาเป็นส่วนผสมด้วยสมเด็จโตก็บอกว่าดีจ้าดีจ้าจะได้ขลังแต่แล้วก็มาถึงวันที่ว่า จะเริ่ม มันมวลสารมันเยอะฮะสมเด็จโหสมเด็จโตมวลสารเยอะมากเลยฮะ ก็ ระดมชาวบ้านมา ก็มา ช่วยโขกอะโขกด้วยครกหินนะครก โขกโขก โขกมวลสารก็คือพวก หลายหลายอย่างอีดงอีแดงอะไรสารพัดสารเพเลยที่ท่านใส่ลงไปพวกดอกไม้ดอกอะไรบูชาพระ ก็โขกไปแล้วท่านก็เดินไปแล้วก็เอาผงอะผงอิติเจอยู่ที่อยู่ในผงผงอิติเจ ตีติงเหปัทมังอะไรแล้วแต่ที่ท่านถือไว้แล้วก็มาค่อยหย่อนใส่หย่อนใส่แล้วท่านก็จะพูดว่าต้อง ทำใจให้สงบนะจ๊ะ แล้วก็ ให้ภาวนาพุทโธได้ยิ่งดีอรหังสัมมาก็ดีอะไรเงี้ยท่านแล้วก็ญาติโยมเขาหัวเราะก็คึกคืนทำกันแบบคึกคืนเลย แล้วก็เริ่ม แจกพอทำพอท่านไปปั๊มเสร็จท่านก็เริ่มแจกก็พายเหลือไปแจกท่านก็ เอาไปแจก ด้วยตัวท่านเองก็คือพายไปแล้วก็ท่านก็พาตะโกนไปว่า สมสมเด็จ วัดระฆังมาแล้วจ้าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยท่านก็ตะโกนไปเรื่อยต่อไปจะหาไม่ได้แล้วนะจ๊ะขัวโตสร้างเองมากับมือท่านก็พูดอย่างเงี้ยไปตลอดเลยพูดไปตลอดแล้วพายไปตลอดแล้วท่านก็แจกแจกเหมือนแบบจับมือแจกเลยใครจะคิดฮะ ว่ามาวันหนึ่งพระที่ท่านอ่ะจับมือยัดให้กับญาติโยมแบบแจกแบบ เทแบบไม่เสียดอกเสียดายเลย จะกลายเป็นพระที่มีมูลค่าสูงถึง องค์ละเป็นล้าน เป็นสิบล้านสวยๆองค์เป็นร้อยล้านเลยครับ ก็ ก็ไม่มีใครคิดนะก็รับรับมาบางคนก็ได้มา บางคนก็ได้เป็นสิบยี่สิบองค์ก็บูชาว่าพระสมเด็จเป็นที่ระลึก จนมา ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย สิบสี่ก็ นั่นเป็นยุคท้ายเพราะสมเด็จโตสร้างวัดระฆังเพียงหกปีนะฮะจำนวนการสร้างไม่แน่นอนนะครับ ทางพิมพ์ที่ว่าทางเซียนยอมรับก็มีพิมพ์ อะไรอะ ทรง เจดีย์ปกโพฐานแซม แล้วก็ มันมีอยู่ทั้งหมดห้าพิมพ์อะผมก็ขออภัยที่ว่านึกนึกนึกไม่ทันนึกไม่ออกว่ามันมีทั้งหมดห้าพิมพ์อะที่ทางวัดระฆังที่ทาง เซียนเขายอมรับ ก็มี ก็ท่านก็ แจกไล่แจกไปบิณฑบาตก็แจกไปเรื่อยแจกไปเรื่อยองค์ละบาทองค์ละบาทหนึ่งในที่ผู้โขกโขก โขก มวลสารนั้นนะมีอยู่คนหนึ่งนะที่ว่าเป็น ตำนานเลยฮะเป็นตำนานเลยก็คือยายขำครับยายขำสมเด็จวัดระฆังมีปลอมตั้งแต่สมัยสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับเพื่อนๆก็คือยายขำ พุทธจารย์โต แจกฟรีก็ไล่แจกไปแล้วก็พอนั้นพอแจกไปมามากก็มีฝักมันเป็นที่ต้องการนะ ก็คือมันเป็นที่ต้องการเลยก็คือ ก็เลยถามเพราะว่าผัวของยายขำเนี่ยสามีของยายขำเนี่ยก็เป็นเป็นคนช่วยเป็นผู้ช่วยกดกดพิมพ์ กดพิมพ์กดพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็เลยยายขำก็เลยให้กดให้กดให้กดเกิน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 มาแล้วก็ตัวยายขำก็เอามาเก็บไว้ เอามาเก็บไว้แล้วก็ เอาไปแจกจ่ายถ้าญาติโยมคนไหนที่ว่าคนไหนเขาอยากได้สมสมเด็จ ของพุทธจารย์โตเนี่ย ยายขำก็จะเอาไปขายให้องค์ละบาทนะฮะองค์ละบาทก็โหสมัยก่อนสมัยปีสองสี่ สองสี่สองสี่ สองพันสี่ร้อยเก้าถึงสองพันสี่ร้อยสิบสี่นี่โอ้โหเงินหนึ่งบาทนี่เยอะมากนะยายขำโอ้โหรวยวู้วู้เลยแต่ว่าสมเด็จท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วก็มาจนมา ปีสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ท่านก็เป็นช่วงท้ายๆท่านแล้ว พระก็เหลือ เป็นกระบุงเลยหลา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 ยตะกร้าเลยท่านก็พายเรือไปจนไปติดขี้เลน ที่ขี้เลนท่านก็ดันดันดันชาวบ้านไม่เห็นโอ้ยสมเด็จดันเรือสมเด็จดันเรือ สมเด็จท่านก็เลยบอก สมเด็จ สมเด็จไม่ได้ดันเรือขัวโตเป็นคนดันเรือสมเด็จนะอยู่บน บนเรือ ที่ดันเรือน่ะเป็นขัวโตเอง ชาวบ้านก็งง ก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมเด็จโต สมเด็จบอก ชี้ไปที่พัดยศนะพัดยศ ที่ รัชเกล้ารัชกาลที่สี่ท่านให้แต่งตั้งไว้เป็นชั้นสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีฮะก็ เป็นพัดยศก็คือสมเด็จนะฮะแต่ที่คนเข็นท่านก็อธิบายว่าคนที่เข็นเรือเป็นเป็นตัวท่านเองก็คือขัวโต ก็ชาวบ้านก็ ขบขันเฮฮากันคืนเข็นก็ช่วยสมเด็จ โตนะเข็นไปจนจนไปพ้นจะเป็นที่เป็นน้ำไม่ไม่เป็นท้องเลนแล้วก็สมเด็จโตก็เลยแจกจ่าย พระให้แล้วก็บอกว่า เนี่ยน่าจะเป็น จุดสุดท้ายจุดสุดท้ายแล้วนะที่ท่านจะสร้างพระแล้วท่านก็ แจกจ่ายจนหมดแล้วก็ ท่านก็ไม่ได้สร้างพระ มาอีกเลยแต่มีเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า แล้วไปอยู่ไงที่บางขุนพรหมอันนั้นก็คือ จำแนกพิมพ์ออกมาต่างหากนะแล้วก็ไปไปฝากกูที่วัดใหม่อมฤตนึ่งซึ่ง เนื่องจากสมเด็จโตเนี่ยท่านเคยไปศึกษา ก็คือเรียนพระธรรมวินัยที่วัด บางขุนพรหมฮะหรือว่าตอนนี้เขาเรียกว่าวัดใหม่อมฤตแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะว่าสมเด็จโตสร้างพระ ครั้งแรกแล้วก็เก่ากว่าวัดระฆังอ่ะมีอยู่ฮะก็คือสมเด็จเกศจโยฮะ ก็คือในช่วงที่รัชกาลที่สอง ได้ สวรรคตนะสมเด็จโตได้หายไปยี่สิบห้าปีนะช่วงนั้นนะ สมเด็จโตได้ จารึกธุดงค์ไปแล้วก็ไปสร้างสมเด็จพุทธ พุทธพิมพ์เขาเรียกว่าสมเด็จพุทธพิมพ์ก็คือสมเด็จเกศโยที่วัดชโยจังหวัดอ่างทองที่บ้านผมเองนะก็คือสมเด็จเกศโยจากมีอายุมากกว่าสมเด็จวัดระฆัง อยู่หลายปีอยู่ก็เป็นอยู่หลักสิบปีอะ แต่ไม่ถึงยี่สิบปีก็แต่ว่าเนื้อมวลสารก็ความเก่าก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากมายนะ ครับก็เรื่องขำขันที่ ขบขันหรือเรื่องชวนหัวของสมเด็จก็มีมากมายอะก็เล่ากันไม่หวั่นไม่ไหวเป็นวันก็เล่าไม่หมดนะคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะ ก็ เอามาเล่า แบ่งปันให้กัน ให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบว่าสมเด็จโตท่านมีจาริวัตรที่งดงามมากนะแล้วก็ คือแบบการปกครองอันหรือว่าอะไรแล้วแต่ท่านจะไม่มีการทำให้บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นจะไม่มีการหักหามน้ำใจเลยนะฮะสมเด็จโต พรหมรังสี แล้วก็คลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนชอบนะครับ คลิปนี้ผมก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ